สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
E S M Media
Entertainment
ครับ ผมดิวครับอยู่สีตอนนี้ของ
ผมได้ชื่อนะครับป่า
ผมเนสนะครับ
ผมบักนะครับดานุภพพุทธหงส์ครับ
Yes.
ผมอาทิตย์ครับอาทิตย์จันแจ้งครับ
สวัสดีครับผมเซฟยุทธศักดิ์จากอ้อมครับ
ผมภูมิภูมิเผาทองนะครับ
เลิศเลิศเลิศ
วันนี้เรามา casting ครับผมเพื่อเป็นแบบว่านายแบบอ่า
โฆษณา โฆษณาของแมนซ่า
yes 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 <laughs> ครับ
คอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์งานเขาเป็นยังไงครับ
อ๋อ
หล่อสบายครับ
ใช่
ดูดีในแบบของตัวเองนะครับแล้วก็
มั่นใจแบบตัวเองใช่
ถูกต้อง
เราจะได้พูดถึงเสน่ห์และความเป็นตัวเองของเรา
อืม
เรามีเสน่ห์แล้วมีความโดดเด่นด้านไหน
อืม งั้นเดี๋ยวเริ่มที่บักก่อนละกันนะครับผม
อ่าของบักน่าจะเป็น ยิ้มสวยแล้วกันครับ <laughs> ใช่
เออสวัสดีครับ
จริง <coughs> ของผมน่าจะเป็นความอารมณ์ดีครับผมเวลาเวลาเราแบบอารมณ์ดีอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าเราดูดีขึ้น
อ่ะของเซฟอาจจะเออขอขายเป็น character ละกัน character น่าจะเป็นคนที่ character ค่อนข้างชัดแล้วก็มีความมั่นใจครับ
เออ
ผมว่า
เราภูมิใจในตัวนาย
นิ่งๆนะครับชอบ act นะครับ
เออ
เออเอาติเอาติ
ส่วนของผมเป็นแบบสายสายหล่อดีกว่าแต่วันนี้กูวินไปก่อนเพราะมันยังไม่พอ
เออ
แล้วก็มีความมั่นใจของ
เออ ถูก
ผมว่าน่าจะเป็นความสดใสแหละ
อืม
สั้น เองก็สามารถที่
ซ้ำปะครับ เออ
เอออติอติ เอออติอติ
นั่นแหละครับ
ฝากช่องทางการติดตามและฝากผลงานนิดนึงว่ามีอะไร
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเริ่มที่บักก่อนแล้วกันนะ
ของผมนะครับ ไอ จี บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ underscore ดี เอ็น พี ครับผมแล้วก็ TikTok บี เอ็กซ์ เอ็กซ์ หกสองหนึ่งแปด ครับ
เออของผมจะเป็นอ่า ไอ จี แล้วกันนะครับ A R T H I T slash E S M ครับผมแล้วก็อ่า TikTok ครับผมเป็นช่อง at A R T H I T สิบสามครับผม
อืมของเซฟก็เป็นฝาก ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ S T Y L O E S A V ครับ
ของผมก็จะเป็น T H O W T H ทั้ง ไอ จี แล้วก็ TikTok เลยนะครับ
ของผมนะครับเป็นช่องทางอินสตาแกรมนะครับโคด ก็เป็น R R I C แล้วก็มี TikTok เป็น
เย้ขอบคุณครับ
See you.